Bim, bom, bim, bim, bom, bom, bim, bom, bim, bim, bom, bim, bom. Bim, bom, bim, bim, bom, bom, bim, bom, bim, bim, bom, bim, bim. É só isso, meu baião.
วันนี้วันที่หกแล้วนะคะ เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง วันนี้ทำไก่พริกหยวกใส่หอมใหญ่ เรามีออย ถ้าอยากจะทำอาหารอร่อยๆเรียกใช้ออยเลยนะคะ ยินดีรับใช้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสี่ครึ่งนะคะ บ่ายห้าโมงครึ่งเธอก็จะไปออกกำลังกายค่ะ เป็นไงคะคุณออยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ ต้องมาชิมนะคะ
นะคะ ขอเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านมาร่วมชิมกันนะคะ วันนี้ค่ะ
Bim, bom, bim, bim, bom, bom, bim, bom, bim, bim, bom, bim, bom. Bim, bom, bim, bim, bom, bom, bim, bom, bim, bim, bom, bim, bim. É só isso.
สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้จะขอถามอาซิมนิวเซนจูรี่หน่อยนะคะอาซิมคะมีความรู้สึกยังไงคะ
สนุกค่ะ มีความสุขด้วย
แจกเต็มที่หรือเปล่าคะ
เต็มที่เลยค่ะ
หมูกี่กิโลคะ
เป็นร้อยค่ะ ร้อยกิโลค่ะ
หมูร้อยกิโลนะคะเราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะจากห้าสิบกิโลหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบวันนี้เก้าสิบพรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าจะกี่กิโลดูที่จำนวนเงินที่เราพอจะมีแจกนะคะอันนี้เป็นโครงการที่ดีของสมาคมพ่อค้านะคะคือจะทำให้เกิดความสามัคคีกันเห็นไหมคะปั๊มน้ำมันบางจากเจ้าของมาผัดเองเลยนะคะคุณออสเป็นยังไงอร่อยไหมคะ
อร่อยแน่วันเนี้ยอร่อย
อร่อยแน่คุณออสบอกอร่อยแน่ดูสีสันสิคะคุณมาดูคลิปตรงนี้สิคะสีดีไหมคะค่ะแล้วถามซอฮงสิคะซอฮงวันนี้เป็นยังไงคะเป็นยังไงบ้างคะซอฮงว่าอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก มีคนชมก็เพิ่มแล้วเพิ่มอีก วันนี้เป็นร้อยกิโลนะคะโจ้ร้อยกิโลเลยเออ
อ๋อ ร้อยเลยเหรอคะโอ้แล้วพรุ่งนี้จะสักกี่กิโลดีคะ
พรุ่งนี้จะผัดวุ้นเส้น
อ๋อเหรอคะจะผัดวุ้นเส้น
นะคะ
อันนี้ครูยงร้องนะคะ สองพันบาท
เอ้ายังไม่ได้มาเหรอเพิ่งได้มาเลย
ยังไม่ได้ให้ค่ะแล้วก็ขอสัมภาษณ์คุณเตียงหน่อยค่ะคุณเตียงเป็นไงคะวันนี้เป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกดีค่ะ สนุกดีค่ะ
อย่าเยอะนะคะอย่าเยอะไหมคะ
สนุกมากค่ะถามมาเลย
มาทุกวันเลยนะคะ
ได้ค่ะสุดท้ายเหรอจ้าค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะจะมาหรือเปล่าคะ
มาค่ะ
ยอมทิ้งทุกอย่างเลยนะคะเพื่องานนี้นะคะ
จ้า จ้า ค่ะ
อันนี้ต้องบรรจุลงในกิจกรรมของสมาคมนะคะเพราะเป็นการทำบุญการที่เราจะทำโรงทานนี้ไม่ใช่เพื่ออะไรอ่ะขอบคุณมากนะคุณออส คุณออสไปแล้วนะคะ มาช่วยผัดได้ สามสี่ กระทะ ก็มันเป็นกิจกรรมที่ดี เพราะว่าอย่างน้อยๆก็สร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะ คนที่ไม่ได้มาก็ทำบุญมากับเราด้วย ส่วนคนที่มาก็หยิบโน่นหยิบนี่ช่วยกันผัด มีร้านไทยเอ็กซ์ซึ่งเป็นอาจ้งใหม่ ภาษาจีนเขาเรียกว่าเถาชิ่ว น้องออยจะเป็นคนที่ทำน้ำน้ำ สำหรับผัดมาตั้งแต่วันแรก และก็มาช่วยผัดตลอดงาน แล้วก็มีคุณแอนเลขาคนสวย ซึ่งขณะที่ลูกมาจากเมืองจีนก็ยังไม่ได้สนใจอยากจะมาช่วยงาน เพราะว่าปีหนึ่งเราจะมีงานการกุศลแบบนี้ทีหนึ่ง การแจกทานเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด เพราะว่าคนที่มาเอาส่วนมากที่ท่านเห็นใช่ไหมคะ จะเรียงคิวกันมาเอาแล้วก็มีความสุข วันนี้เราแจกเต็มที่ค่ะ แล้วโรงทานของเราจะอยู่ยงคงกระพันไปทุกปีถ้าพวกเรามีกำลังนะคะ ขอเรียนเชิญสมาชิกทุกท่านนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Bim bom bim bim bom bom bim bom bim bim bom bim bom. Bim bom bim bim bom bom bim bom bim bim bom.